คุยกันก่อนเกมครับอาร์เซนอลบุกไปเยือนบอร์นมัธกับสถานการณ์ที่ตัวผู้เล่นบาดเจ็บรบกวนเยอะเหลือเกินนะครับวันนี้เราจะมาคุยประเด็นนี้กันนะครับแต่ว่าฝากย้ำกันเหมือนเดิมกับเรื่องของการกด Subscribe กดติดตามช่อง wowfootball นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยถ้าคุณไม่อยากพลาดกับการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลนะครับแล้วก็อย่าลืมกับ เอ ไอ Striker นะครับบริษัทที่นำเข้าสินค้า ไอ ที นะครับแบรนด์แรกที่เราเอามาให้กับทุกท่านก็คือ Be Quiet นะครับอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์รวมไปถึงพวกเคส power supply ก็ฝากไว้ด้วยกับ Be Quiet นะครับมามาในวันนี้นะครับเกมของ อาร์เซนอล บุกไปเยือนบอร์นมัธอย่างที่เรียนครับ อาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยเจอปัญหาการบาดเจ็บสภาพทีมไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับวันนี้ก่อนการให้สัมภาษณ์มิเกลอาร์เตต้าเองก็พูดถึงผู้เล่นหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาการบาดเจ็บเพิ่มเติมไปจากคนที่เจ็บอยู่แล้วนะครับ เดแคนไรซ์รวมไปถึงวิลเลียมซาลิบาเป็นคนที่ถือว่ามีปัญหากับการเจ็บในช่วงล่าสุดแต่การให้สัมภาษณ์ของอาร์เตต้านั้นเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ก่อนการซ้อม session สุดท้ายของทีมนะครับซึ่งเอาตรงๆว่าไม่ใช่แค่เดแคนไรซ์ไม่ใช่แค่ซาลิบารวมไปถึงพวกกาเบรียลมาติเนลลี่พวกเลโดทอสซาพวกบุคโยซาก้า รวมกับคนที่เจ็บไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วพวกจูเลียนทิมเบอร์พวกโทมัสปาเตพวกนี้ตอนแรกลุ้นกันว่าจะได้ลงสนามหรือเปล่าแต่ข่าวล่าสุดนะครับยืนยันออกมาในช่วงดึกว่าแนวรับอย่างซาลิบากลางรับอย่างเดคแคนไรซ์แล้วก็รวมไปถึงบุคโยซาก้าเดินทางมาพร้อมกับทีมด้วยนะครับก็อยู่ที่ กุนซืออย่างอาร์เตต้าแหละว่าจะให้ผู้เล่นเหล่านี้ลงสนามหรือว่าสภาพร่างกายพร้อมพอจะลงเล่นตอนไหนนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเองตอนนี้ก็มีเกมชุกมากขึ้นเดี๋ยวกลางสัปดาห์ก็ต้องมี ไปเยือนลองในแชมเปี้ยนส์ลีกอีกดังนั้นการเรียกได้ว่าดึงจังหวะผู้เล่นพร้อมไม่พร้อมอะไรยังไงก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับก็ดูแล้วถ้าถามผมนะครับผู้เล่นที่ไม่มีตัวแทนก็อาจจะจำเป็นที่ต้องลงก่อนไม่ว่าจะเป็นพวกเดแคนไรซ์ รวมไปถึง ตัวด้านบนอย่างบุคโยซาก้าสองคนนี้คือคนสำคัญแต่ซาก้าเองกับคนที่แทนอาจจะยังไม่มีแต่เดแคนไรซ์อาจจะมีจอร์จินโญ่คอย standby อยู่ก็เนี่ยแหละครับอาจจะเป็นเครื่องที่ทำให้เลือกแหละว่าใครเล่นได้ใครเล่นไม่ได้หรือว่าต้องส่งใครลงนะครับถ้าให้ผมวิเคราะห์วันนี้ประตูยังคงเป็นดาวิดอารายาเหมือนเดิมแนวรับเนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าเปลี่ยนนะครับเพราะว่าโอเคแหละอาจจะมาเจอกับทีมที่ทำประตูได้ไม่ค่อยเยอะอย่างบอร์นมัธแต่การเสียประตูคงไม่ใช่สิ่งที่อาร์เตต้าต้องการนะครับแล้วก็ซาลิบาเป็นแนวรับคนสำคัญเชื่อว่าซาลิบาจะได้เล่นร่วมกันกับกาเบรียลนะครับพวกเบนไวท์ซินเชนโกยังต้องอยู่เหมือนเดิมตรงกลางก็นำโดยจอร์จินโญ่ ขนาบข้างเนี่ยฟาบิโอวิเอร่ายังไม่พร้อมนะครับก็ต้องเป็นไคฮาแวร์ตไปก่อนตัวรุก ทางฝั่งซ้ายที่ไม่มีทั้งทอสซาไม่มีทั้งกาเบรียลมาติเนลลี่มีโอกาสเลยทีเดียวนะครับที่ผู้เล่นอย่างกาเบรียลเชซุสจะต้องมาเล่นทางซ้ายต่อไปนะครับแล้วข้างหน้าก็เป็นเอ็นเคเทียส่วนทางขวาผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องใช้บุกโยซาก้านะครับเพราะถ้าเปลี่ยนไปถึงพวกสมิธโรหรือว่าจะเป็นลิสเนลสันเนี่ยผมว่าอาจจะอาจจะหนักหนาสนอยหนักหนาไปซะหน่อยสำหรับการลงเล่นเกมแบบนี้นะครับไปดูทางฝั่งของเจ้าถิ่นกันหน่อยนะครับบอร์นมัธเองเพิ่งจะ เก็บชัยชนะได้ก็ในฟุตบอลถ้วยนะครับพวกเขาชนะสโต๊กแล้วก็ในรอบก่อนหน้านี้ชนะสวอนซี ในขณะที่เกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับถึงตอนนี้บอร์นมัธมีแค่สามคะแนนจากหกนัดแรก สภาพทีมของบอร์นมัธในช่วงหลังก็ถือว่ามีผู้เล่นแกนหลักที่ เป็นหัวใจสำคัญก็คือกองหน้าอย่างโดมินิกโซลันกี้นะครับที่ก็ต้องเป็นศูนย์หน้าคนสำคัญให้กับทีมยืนค้ำแล้วก็เกมที่เจอกับไบรตันล่าสุดเขาทำประตูได้ด้วยนะครับก็มีโอกาสใช้พวกจัสตินไคลเวิร์ตพวกไลอันคริสตี้รวมไปถึงมาคัสทาวเนียเป็นตัวรุกนั่นคือ shape เดิมจากเกมนัดที่แล้วนะครับส่วนคนที่หลุดไปในช่วงหลังพวกเซเมนโยพวกควาตาร่าเนี่ยผมว่าก็ยังไม่น่าที่จะได้กลับมาในเกมนี้แนวรับเขาน่าสนใจนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นทีมที่มีเกมรับที่ดีเลยทีเดียวซาบานี่ถือว่าเป็นแนวรับที่หลายคนชอบนะครับแนวรับอายุน้อยนักเตะยูเครนเล่นใช้ได้ก็มีแม็กซ์อารอนก็ถือว่าเป็นแบ็กจอมบุกขณะที่ประตูอย่างเนโต้ก็เป็นประตูฝีมือดีนะครับออกบอลด้วยเท้าดี ส่วนสำคัญของบอร์นมัธที่เป็นปัญหาก็น่าจะเป็นเรื่องของการจบสกอร์ที่ไม่ค่อยเฉียบขาดเท่าไหร่แต่ถ้าประมาทพวกเขาก็อาจจะโดนเล่นงานได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในรายของโซลันกี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์หน้าที่รูปร่างใหญ่มีความเร็วตรงนี้ก็ก็มีความอันตรายนะครับขณะที่พวกทาวเนียรวมไปถึงคริสตี้ก็มีจังหวะยิงไกลที่ดีแล้วก็มีความเร็วของจัสตินไคเวิร์ตนั่นคือสิ่งที่เป็นทีเด็ดของบอร์นมัธแต่เกมนี้ผมว่าบอร์นมัธ ทีเด็ดจะมีตรงไหนก็ตามเนี่ยก็คงจะต่อกรกับอาร์เซนอลไม่ง่ายถ้าอาร์เซนอลเล่นในฟอร์มที่ดีนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ต้องมาดูกันว่า ความพร้อมของอาร์เซนอลที่จะลงเล่นในเกมนี้มันมีมากน้อยสักแค่ไหนถ้าจัดตัวประมาณที่ผมบอกได้เนี่ยผมก็เชื่อว่า อาร์เตต้าและก็ลูกทีมน่าจะเอาตัวรอดจากเกมนี้ไปได้แต่ถ้าการจัดตัวของอาร์เซนอลในเกมนี้เนี่ยมันหนักหนาสาหัสถึงขั้นว่าทั้งซาก้าทั้งเดแคลนไรซ์ทั้งซาลิบาไม่พร้อมเนี่ยอันเนี้ยต้องมานั่งคิดกันละว่าอาร์เซนอลของอาร์เตต้าจะทำยังไงถ้าสามคนที่ผมบอกแม้ว่าจะเดินทางมากับทีมด้วยแต่ทีมไม่ใช้คนที่จะต้องลงมาแทนก็อย่างจอร์จินโยอย่างแนวรับยังโอเคหน่อยเพื่อมีทั้งคีวีออที่ก็เล่นได้อยู่แล้วรวมไปถึงจะให้เบนไวท์เข้ามาเล่นข้างในโทมิยาสึไปเป็นแบ็กก็ยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ มันอยู่ที่วิธีการแหละถ้าตัวไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดแต่เรามองแต่เรามองมาว่าเอ้ยมีอย่างสมิธโรมีอย่างลิสเนลสันมาเป็นตัวรุกแทนพวกซาก้าอะไรแบบนี้ผมยังมองว่าถ้าอาร์เซนอลเล่นแบบละเอียดเล่นแบบเกมรัดกุมก็ยังมีโอกาสที่จะเอาชนะทีมอย่างบอร์นมัธได้นะครับก็อยู่ที่ตัวแหละอย่างที่บอกไปตัวดีก็จะยิงได้มากกว่าหนึ่งประตูแต่ถ้าตัวไม่ดีแต่เน้นเล่นแบบละเอียดหน่อยค่อยๆหาจังหวะค่อยๆหาช่องผมก็เชื่อว่าน่าจะเฉือนหวิวได้นะครับนั่นคือสิ่งที่อาร์เซนอลต้องเผชิญในช่วงนี้ก็คือการผ่อนหนักผ่อนเบาและแถมมีตัวผู้เล่นเจ็บรบกวนแบบนี้คือเรื่องที่วัดกึ่นเลยแหละว่าอาร์เตต้าจะขยับขึ้นไปอยู่ในระดับกุนซือระดับสูงได้หรือเปล่าการแก้ไขปัญหาคือสิ่งสำคัญนะครับอาจจะต้องรวมไปถึงการเปลี่ยนวิธีการเล่นเล็กๆน้อยๆที่จะมาบุกตลอดก็คงไม่ได้ก็ต้องเล่นเพื่อเน้นผลการแข่งขันมากกว่าเดิมก็เป็นได้ถ้าตัวมันไม่ครบนะครับพูดถึงในเกมนะที่เจอกันของบอร์นมัธกับอาร์เซนอลสถิติโดยรวมเนี่ยอาร์เซนอลดีกว่ามากมายอยู่แล้วนะครับสิบสองเกมที่เล่นกันมาเนี่ยอาร์เซนอลชนะถึงเก้านะครับเสมอแค่สองแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวถ้าจำกันได้ซีซั่นที่แล้วที่เจอกัน อาร์เซนอลมีเกมที่ยอดเยี่ยมในการเจอกับบอร์นมัธคือการแซงกลับมาชนะบอร์นมัธได้ สามสอง นะครับวันนั้นอาร์เซนอลโดนยิงตั้งแต่ประมาณสักเก้าวินาทีเศษๆอะ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง วินาทีอะโดนยิงแล้วนะครับเป็นประตูที่เร็วที่สุดอันดับสองของพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว แล้วก็พวกเขาค่อยๆไล่จนสุดท้ายลิสเนลสันเป็นฮีโร่ยิงประตูแซงกลับมาชนะ สามสอง เออพูดถึงเรื่องนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะลิสเนลสันอาจจะได้มาเป็นทีเด็ดในแผงเกมรุกอาร์เซนอลในเกมนี้ก็ได้นะครับอ่ะอันนั้นเออผมผมก็พอมาพูดถึงตรงนี้อาจจะเป็นสถิติสำหรับใครเล่นแฟนตาซีนะอยากหาตัวแหวกหน่อยผมว่าเพราะว่าลิสเนลสันน่าสนใจพูดถึงเกมเยือนของอาร์เซนอลนะครับแนวรับของอาร์เซนอลในเกมเยือนนี่ฤดูกาลนี้เล่นพรีเมียร์ลีกไปสองเล่นเกมคาราบาวคัพอีกหนึ่งยังไม่เสียประตูเลยนะครับเออก็ถือว่าแนวรับตอนนี้กับการเล่นเป็นทีมเยือนเล่นละเอียดแล้วก็ผลงานออกมาดีเลยทีเดียวก็ประมาณนี้ครับกับการคุยกันก่อนเกมของอาร์เซนอลที่จะเล่นในอาบุกไปเยือนบอร์นมัธยังคิดว่าน่าจะเอาชนะได้ครับ